หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับต้นข้าว Official และ
จัมโบ้ผู้รอค่าตัวค่ะ
และวันนี้พี่ต้นข้าวก็จะพาพี่จัมโบ้มาดูเขาเรียกว่า Vlog หรอ คลิปเบื้องหลังคลิปตอนอยู่ในรายการแบบนี้ปะค่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ เป็นคลิปของสมาชิกเนาะของผู้เข้าประกวด เจ็ดแปดเก้า Survival ที่แบบว่าแต่ละอาทิตย์เขาจะให้น้องๆอัดคลิปทำ vlog ทำ mission อะไรหลังบ้านที่ไม่ได้ออกในรายการเนาะเราเปิดรายการแรกด้วยคลิปของพี่ฮาร์ท Oh my god คือไม่ได้อะไรกับพี่ฮาร์ทนะ คือจะอยากดูพี่ฮาร์ท
ก็ก็ทั่วไปก็เฉย
อืม แล้วพอเห็นพี่ฮาร์ทมาคอปเปอร์ก็คือแบบฉันเอาคลิปนี้แหละ คลิปแรกมีชื่อว่าความสงบที่วุ่นวายที่สุด เออ
ๆแค่ชื่อก็ฟินแล้วอะ
จริง แล้วเปิดมาเป็นพี่ฮาร์ทกับคอปเปอร์ มาเริ่มเลยค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
บล็อก
Vlog ฮาชู
ใครอะ
ชุติวัฒน์นี่จะมาทำอะไรกันครับ คุณเดชวัฒน์
วันนี้ที่เราจะมาทำกันก็คือ
อเล็ก
สวาปามครับ
ไม่ใช่ครับ
พี่รู้สู
ก็วันนี้นะครับ พวก้เราจะมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอ้ยคุณ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดผัดนะครับ
พี่ฮาร์ทเป็นคนที่น่ารักเนาะ
ซึ่งผมกับพี่ฮาร์ทเนี่ยเป็นเป็นสองคนในบ้านนะครับ
ใครอะ
ที่เป็นคนชอบสรรหาทำอะไรพวกนี้นะครับแต่พี่ฮาร์ทเขาเป็นคนที่แบบไม่เคยปฏิเสธอะไรเลยสมมติชวนทำตอนตีหนึ่งก็มา
ใครอะ ใคร
ซึ่งมันเป็นเรื่องดี
ทำทำ
ข้าวผัดด้วยครับ
ดีดีดีใช่ไหม
เลอะเทอะไปหมดครัว
อะไร
เออ
แต่เราเก็บทุกครั้งนะครับหนึ่งหนึ่งนาทีแล้ว
ใช่ครับ
vlog อะไม่ต้องทำอะไรแล้วพูดตรงเนี้ย
เออ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพวกเรา
พวกเรา
ไปไหน ไป
ปิดคลิปกันเลยดีกว่าป้า
ไปนอนครับไปครับไม่ใช่ ไปเจอกันที่ครัวครับ
น่ารักจังบ้าอะไรวะ
ทำบะหมี่ทำบะหมี่
ครับผมก็วันนี้นะคะพบกับ vlog พี่ฮาร์ทเย่
โอเค
วันนี้นะพี่ฮาร์ทจะมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้พวกเรากิน
มีหลายเหตุการณ์เหลือเกินในจากเรื่องนะครับ
น่ารักเกิน
เป็นผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหม
คือมันของใครกันแน่เป็นคลิปของใครกันแน่
ใช่ไม่ครับเฟรมเป็น ช่วยพี่ด้วยแล้วกัน
โอเคเฟรมรอกินนะ
พี่ฮาร์ท
อ้าว ไม่
ไม่เอา
ไม่ใช่ทำแล้วเหรอ
เฟรมทำให้เป๊ะ
ไอ้เจ๊แกล้งน้อง
นี่ล่าสุดมีคนเดามีฉันถูกแล้ว
น้องเหมย โอ้ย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 
สองหนึ่งในสองคนนั้นนะ
หลายเหตุการณ์ใช่ไหม
อารันน่ะเป็นคน
อะไร เป็นอะไรเนี่ย
เดาถูกเก่งมากทุกคนอีกคนหนึ่งใครลองเดาเข้า
โอ้ยตัดยังไงอะ
อยากกินบ้างแต่กิน
มาค่ะ เดาเป็นคนได้ไหม
ข้าวแล้วอะ
ไม่มีหม้อ
อย่าเลย
หม้อ
จริง
ไม่มีหม้อ
ไม่มี ไม่มีอีกต่อไป
นี่อะหม้ออยู่นี่
ไม่รู้เข้าเนาะไม่มี
งั้นเราใช้นี้ต้มนะครับเดี๋ยวเราใช้กระทะต้ม
แค่พอไม่กี่อะก็ทำบองกันรถได้อะ
เออแล้วก็แยกให้เหมือนเดิมก็ได้
ร้องเพลงชิล
อันนี้คือการร้องเพลงชิวๆของคอปเปอร์
ๆทำเพลงเบาๆในครัว
ใน เป็นการทำเพลงในครัวอ่ะอย่าบอก
ลองทำเพลงขณะกินข้าวสิ <laughs> ทำให้เด็กเขาดู
เปอร์เซ็นต์มาตรฐานการทำเพลงตอนทำกับข้าวได้แบบและเพลงมาสู่กับไทยเกิดอะไรขึ้น สายตาวายคือแบบ แล้วเขาไม่เกรงใจคอปเปอร์ที่เดินอยู่เลยเหรอพี่ว่าโซ ไม่แล้วคือตอนเนี้ยคือคลิปที่ฉันลงเจ็ดแปดเก้ามีแต่คนพี่วัสสุคอปเปอร์พี่วัสสุคอปเปอร์คือเยอะมากแล้วมีคนมาฝากเอเอแบบเนี้ย คือแต่ละบ้านของตัวเองคือบอกเม้นฝากบ้านของตัวเองเยอะมาก ฉันก็เริ่มอินกับพีมวัสสุคอปเปอร์แล้วนะแล้วมาเห็นฉากนี้คืออะไร
คืออะไรลูก
อุ้ย เอา อุ้ย
เคยเคยเห็น
ไปร่างกายอ่ะ
อะไรอ่ะ นี่ทำให้ดู
ครูทำอะไร
เห็นพี่เห็นพี่ภูป้าเมื่อกี้
ครูทำอะไร
พี่ พี่ภูก็คือเราที่ทำเพลงเมื่อกี้
อุ้ยไม่ดีกว่าเรา
โอเค
โฮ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 โดโด
เยอะ เยอะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะฮะ
เข้าเราได้นะคะ
เฟรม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 ยังไม่ใส่น้ำเฟรม
คุณน้องเปิ้ลช่วยบอกพี่นะคะ
เหนื่อย
พี่อาร์ตขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นรอยยิ้มที่
มันจะเอาอะไรไปใช้ได้บ้างอะตอนเนี้ย
ใครร้องเพลงอ่ะใครอ่ะ อืม ที่คลิปนี้มีอะไรบ้างในสาระตรงเนี้ย
หลายหลากหลายเหตุการณ์เหลือเกิน
ความความสงบความที่คลิปอะไรนะ ความสงบที่วุ่นวายที่สุดจริงๆ
นี่ คุณไปเอง
ครับเอาออกมาแค่นี้แหละแล้วก็กลับ
เฟรมมันก็ไปคืนพี่ฮาร์ทค่ะ
โอเคครับไม่ดื้อนะ
เดี๋ยวพาไปดูคลิปส่ง
อย่าทำตัวแบบนี้เอาก็ไปคืนพี่พี่ค่ะ
ก็คือข้างในวุ่นวายมากเลยนะครับ
ลองฝึกไม่ดื้อครับอย่าเล่นกล้อง
ผมกำลังจะเปิดภายในอีกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ให้พี่ต้องได้ไหนเฟรม
ไม่ไหนหม้อก็มี
ล้างไหมเฟรมล้างให้พี่ไหม
ที่เราได้
ตอนนี้รวบเส้น
พี่อนุญาตให้หากล่องใครนะโห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอีกนิดนึงนะ
ทีละอันทีละอัน ต้องหาแล้วไม่ไม่ไม่ อุ้ย อุ้ยนะ
เรามีเหตุผลนะที่เราเลือกคลิปพี่ฮาร์ทเป็นคลิปแรก
ไม่มี
เร็วเร็วเร็ว
น้องอาร์ต
เราจะดูทุกคนใช่ไหม
ทุกคนอยากให้เราดูทุกคนไหมคะ
เราจะดูทุกคนจริงๆหรอ หรือเรา เราจะดูคลิปพี่ฮาร์ทแล้วเราก็ไม่ทำอีกเลยก็ได้นะ
บาไม่ได้หรอกใช่
หรอ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาหรือเปล่า แต่มาม่าน่ากินมากนะดูสิเหมือนซีเหมือนกันเลย
แต่นี่แห้งแล้วนะ
ผัดหมี่ซั่ว
กินอ่ะ
อะไรนะ
น่ากินอ่ะ
ฮาร์ททำอะไรก็ได้กินไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้พี่ปรุงรสยังครับ
ยังไหมครับ
เราต้องใส่นี้ป้าใส่ผงใส่ผงเผ็ดๆอ่ะ
ใช่ใส่ เอาฟิล์มจัดการให้หน่อย
น่ารักมาก
ต้องไปไข่มันต้องขยี้กว่านี้อีกอะ
อยากอยากให้มีแบบแฮชแท็ก
น่ากินยังไข่เจียว
ฮาร์เปอร์อะ
ใช้เลยใช้ซองใช้ซอง
ฉันถึงฉันไปให้กินนะคะ
ตอนนี้ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ
นี่
มันเกิดความวุ่นวายมากเกินไป
หล่อมาก
เดี๋ยวไปจัดจานแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
จีบุ๊กเขาเคยไม่บอกด้วย
เย่ก็ขับนะครับแหละ
อืมเสร็จแล้วฮะ อร่อย
กินตัวทำไม
มามามา
กิน
อืม
นี่ไง
พรีเมียม
อย่าอิ่มเนี้ยแหละ คืออะไร
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสร็จแล้วนะคะทุกคนมากินไหม
อืม
อืม
อ้าวมองไม่หาไปจบเลยอ่ะ
รู้สึกว่าคลิปคลิปหลังบ้านแบบนั้นเหมือนก็ได้มีความปลดปล่อยเนาะเหมือนน้องไม่ต้องกดดันตัวเองเนาะ
กูมา ลอง นี่ทัชชัยนะฮะ
ตอนที่ในรายการมันความกดดันตัวเองคือ
ตัวตึงที่ ตัวตึง รอบนี้อร่อยสุดละเนี่ย
อืมใส่มะนาวด้วยใช่ปะ
อร่อยเนาะ
ไม่ได้ใส่มะนาวอ่ะ
อร่อยแบบ
มันแบบ
คือแบบ มีมาม่ามาก อยากกินตามพี่ภูเลยอ่ะ
คือแบบ คือแบบเอียนมาม่ามานานแล้วว่าคิดว่าเยอะ มาม่าอยู่
โอ้ย คือดีอ่ะ
ชีสหมดไปแล้ว
โอ้ย
อืมโคตรดี
คือดี เดี๋ยวฉันเลือกป่ะ
ครับกินแล้วนะครับ
ใครอ่ะ โคน
เกินเกินเกินไปเกินไป
แล้วเห็นว่า
เอ้ย
เหลือเชื่อครับ ไม่แต่จริงอร่อยเว้ย โคตรดีใช่ปะดีพี่
เราจะดูเส้นเลือดที่มือพี่ภูดิ
ขอครับ
เอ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 อดกิน
เฮ้
โอ้ยเอเอมาเนาะวันนี้ขอนำเสนอบล็อก
ย สงสารทานมากคือไม่ได้กินเลยตอนเนี้ย
หนึ่งสอง
โอ้ยพี่ไม่ปล่อยให้ผมโชว์
แม่จะได้กอดใครค่ะนอกจากชมชื่อต้นข้าว
อ๋อลงก่อน เอ
กอดดิ
เอมาละ
พี่ยงบอกบอกพี่ยง
เฮ้ ย
ไม่ไง
เอน่ารักเนาะ
นี่รีวิวบล็อกเกอร์
พี่ยงเล่นเล่นพี่ยงมาเข้าวอลพี่ยงครับ
พี่ยงออกออกไหม
จะบอกจะบอกให้ว่าคลิปทุกคลิปอะเมนเอเอกับคอปเปอร์เยอะที่สุด คือมีคนมาฝากความน่ารักของน้องเอเอเยอะมาก
พี่หา
งาน
เขาบอกห้ามทำอาหารบ้านเชียว
ใช่พี่ฮาร์
ไม่ได้ห้ามใช่ไหมพี่ยงพี่ยงห้ามหรือเปล่า
พี่ฮาร์ เมื่อกี้พี่ยงสะดุด
อ้าวเอครับกินแล้วเหรอ กินอะไร สุภาพเอไม่กินแล้วเหรอ ไม่กินแล้วเหรอ
ชนชนชนมา ก็แล้วแล้วแล้ว
และคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบายฮะ
ได้ครับ
เจอ
เขาก็บอก
เจอคลิปหน้าคุณนายก่อนนอน
พี่ฮัทไปไหวยัง
เขาแล้วบอก
ครับฝันดี
สรุปพี่โยบอกว่า
เขาถ้าสองพันเอ็มเอ
สรุปพี่ยงไม่บอก
อีพีได้ไหมคะ
พี่ยงบอกพี่ยงบอกว่าพี่ยงจะไม่เข้ากล้องในเวอร์ชันใจดี
อีตา
ใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้ไปทำผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อีตาทำไมทำนี้
หิวละซี่หิวละซี่
กิน บ๊ายบา
พี่บอกว่าทำนี้
ย
เฮ้ย
หิวและอิ่มนะจ้า
ทุกคน พี่ฮาร์ทน่ารักจังวะ
เฮ้ย
เมนมันสามารถเปลี่ยนกันได้ปะ นี่คือการจาม <laughs> อ่ะให้สารภาพบาป
ของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
พี่ฮาร์ทน่ารักจังเลยอะ คือ
น่ารักอะ
แต่สิ่งอื่นใดอยากขึ้นแฮชแท็กฮาร์เปอร์ ได้ปะ คือฮาร์เปอร์น่าเกลียดปะไม่ได้เกลียด เดี๋ยวคลิปนี้ลงเลยแฮชแท็กฮาร์เปอร์
แฮชแท็กปองฮาร์ท
คือใครอ่ะ
ทุกคนบอกคนแก่บอกกระเทยแก่เลยว่าปองฮาร์ทคืออะไร
ปองฮาร์ทคืออะไรอ่ะ
ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกคนแก่เลยนะคะ
ไม่สบายใจแล้วทำไมปองฮาร์ทคือใครอ่ะ
ปองแปลว่าจัมโบ้
ไม่ปองฮาร์ทคือใคร
ก็
ปองคือใคร โอ้ยอยากรู้ ปองคือใคร
ทุกคนเราจะไม่บอก
เนี่ยเอางี้อยากรู้ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปพี่ฮาร์ทลาไปก่อนเนาะ จริง
ยังไม่อยากไปพี่ฮาร์ทบอก
ฉันตอนนี้ภาพพี่ฮาร์ทยิ้มกับคอปเปอร์ติดใจเลยฉันคือได้แต่คลิปนี้ว่า ความสงบอะไรไม่รู้ฉันจะขึ้นแค่แท็กว่าฮาร์เปอร์คลิปนี้ชื่อคลิปฉัน
เดี๋ยวจะไปเมนแล้วแฮชแท็กว่าปองฮาร์ท
เฮ้ยไม่รู้จักอ่ะ ฉันจะกลับหาข้อมูลทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย